แก top ห้า Thailand Thailand แตงกวา
She is Miss
Thailand
Curacao.
Oh my god โอ้โอ้คือ ยังไง อินโดเข้าได้ยังไง คือกุลาเซายังไง เซาแอปไทยแลนด์คือทำไมไม่เข้า เซาแอปไทยแลนด์ไปไหน
We have
เก่งมาก
final five, and it's only going to get harder from here on out.
โอ้
And while we give our fantastic five a moment to take it all in,
ย คุณอาไห้ ว่าสั่น
let's make some noise.
คือโมโหอ่ะเพื่อนเรามันโมโหอ่ะ คือเซาแอปสวยวัวตายควายล้มขนาดเนี้ย สวยมากแล้วแบบมีเสน่ห์มากคือกลัวมากเลยคือว่าเซาแอปกับไทยแลนด์จับมือแน่คือเข้า อย่างน้อยคือสองคนนี้เป็นสองคนที่ต้องเข้า top ห้าแล้วคือแตงกวาคือเดินมาอย่างเงี้ยสง่ามากดีมาทุกรอบเก็บตัวก็ดี คือเอาอะไรมาไม่เข้า top ห้าก่อน คือมันศูนย์โอ้ยบักหัวโลน
What?